ประเด็นเรื่องของกำนันนกล่าสุดตอนนี้เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจมากๆแล้วก็เกิดขึ้นในจังหวัดนครปฐมด้วยก่อนหน้านี้หลวงปู่พอจะทราบประวัติที่มาที่ไปของครอบครัวกำนันนกไหมครับ
ฉันไม่รู้จักเขาโดยส่วนตัวนะแต่ก็เคยได้ยินชื่อเสียงของพ่อเขาอะเรียกผู้ใหญ่โยชน์ผู้ใหญ่โยชน์เนี่ย
ครับ
เขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลพอสมควรแล้วเขาก็เป็นผู้กว้างขวางในจังหวัดนครปฐม
อืม
เขาอยู่อำเภอตะก้อง
ครับ
อยู่ตำบลตะก้องเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ ลูกชายเขาเนี่ย ก็เป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านและเป็นทั้งกำนัน
อืม
แล้วก็เป็นการผลักดันของพ่อเขานั่นแหละ ก็ทำอาชีพเหมือนกันก็คือรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
ทำทางทำท่ออะไรเนี่ยทำถนน แต่พอลูกชายขึ้นมาเป็นกำนัน ก็พยายามสั่งสมบารมีเพราะว่ามีธุรกิจหลากหลาย
ครับ
แล้วก็ ประมูลงานโครงการท้องถิ่นชนบทอะไรทั้งหลายในจังหวัดนครปฐมและใกล้เคียงเนี่ยได้ มหาศาล
ครับ
เรื่องพวกนี้มันไม่ได้ได้มาง่ายๆถ้าไม่มีบารมี
อืม
ไม่มีอิทธิพล แล้วเขาก็เป็นคนใจป้ำ
ครับ
เลี้ยงลูกน้องก็กล้าจ่าย
อืม
กล้าจ่ายกล้าให้กล้าทุ่มงานเนี่ยถ้ามัน จะไปทำงานเพื่อให้ได้เงินแต่ต้องเอาเงินไปแลกงาน
อืม
<laughs> นี่คือหลักคิดของคนก่อสร้างของที่นี่ คือถ้าคุณทำงานแล้วอยากได้เงิน แต่ในขณะเดียวกันคุณไม่ยอมจ่ายเงินเพื่อแลกงานคุณก็จะไม่ได้งาน
อืม
เป็นที่รู้กัน
ครับ
เป็นที่รู้กัน นะก่อสร้างทั้งหลายเขาก็รับรู้กันโดยเฉพาะเรื่องการก่อสร้าง ตามทางหลวงชนบทตามที่เป็นงบของอบต.อบจ.ทั้งหลาย
ครับ
อยู่ในความดูแลของท้องถิ่นนะครับ ก็ถ้าใครที่สามารถมีศักยภาพในการจ่ายหนักจ่ายเต็มจ่าย
อืม
เยอะเนี่ย งานได้มาตึม
ครับ
ดีไม่ดีไม่ต้องวิ่งหาแล้วมีงานโทรเข้ามาหาเองเลย
อืม
<laughs> นี่คือหลักที่เขาทำกันอยู่
ครับ
ลูกศิษย์ฉันก็มีรับเหมาก่อสร้างทางเทิงแต่ก็ทำทางไม่ได้ในชนบทเขาทำทางระดับชาติทางส่วนใหญ่ก่อนหน้านั้นเขาก็ทำในทางชนบท เราก็พอรู้ข้อมูลเหมือนกันว่าที่เขาทำกันอยู่มันจำเป็นต้องจ่ายอ่ะถ้าไม่จ่ายคุณก็ไม่ได้ตังค์
อืม
คุณก็ไม่ได้งานพอไม่ได้งานเนี่ยลูกน้องมันก็อยู่ไม่ได้
ครับ
มันต้องเลี้ยงลูกน้องไหนจะค่าผ่อนรถผ่อนเครื่องไม้เครื่องมือทำทุกอย่างคือให้มันได้งานมาแล้วก็งานต่องานได้กำไรบ้างขาดทุนบ้าง
อืม
แต่ ถ้าไม่มีธุรกิจอื่นนะที่มันเป็นสีเทาๆก็ถือว่างานนั้นก็คงอยู่ได้ไม่นานสายป่านมันก็ต้องขาดลงสักวัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่ามีธุรกิจสีเทามาสนับสนุนแล้วก็เอางานมาเป็นตัวฟอกเงินเนี่ยอันนั้นน่ะ อยู่ได้ยาว
อืมนี่หมายความว่าหลวงปู่กำลังตั้งข้อสังเกตว่าอาจ
ก็ไปดูเอาแล้วกันเพราะมีข่าวเขาคนนครปฐมเขาก็รู้กันนะ
อืม
คือธุรกิจสีเทามัน คือไอ้ตัวงานที่มันเป็นเรื่องถูกกฎหมายหรืองานก่อสร้างเนี่ยถ้าว่าจริงๆถ้ากล้าที่จะเปย์และจ่ายหนักขนาดนั้นเนี่ยกำไรมันแทบจะหาไม่ได้ บางทีก็ขาดทุนด้วยซ้ำแต่ที่ มันทำได้และอยู่ได้และอยู่ได้อย่างยาวนานและแถมมีบริษัทเพิ่มอีกมีการจดทุนจดทะเบียนมากขึ้นอีกเนี่ย เราก็ต้องมองไว้ก่อนแล้วเอาเงินมาจากไหน เมื่องานแต่ละงานมันก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมายทุนลงทุนเป็นพันๆล้านได้กำไร20ล้านอะไรเงี้ยมันจะทำได้เหรอมันจะอยู่ได้ยังไงไหนจะค่าโสหุ้ยค่าลูกน้องค่าคนขับ รถ100 กว่าคันนี่คุณไม่ต้องอะไรมากคุณไม่ได้ซื้อเงินสดคุณผ่อนทุกเดือนเงินเท่าไหร่ไอ้20ล้านของคุณมันผ่อนหมดไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีแต่รถ10 ล้ออย่างเดียวเนี่ยเขามีรถเกรดรถไถรถตักรถบดอัดถนน แล้วก็คนงานโฟร์แมนคุมหน้างานอีกเยอะแยะคุณ นั้นรายจ่ายทั้งนั้นรถลาม้าช้างก็ไม่ใช่ว่า มีเฉพาะรถตักรถเข็นรถขนทั้งอย่างเดียวแม้กระทั่งลูกน้องเขาต้องมีรถให้ขับ
ครับ
ไม่งั้นเขาจะไปคุมงานตามที่ต่างๆไม่ได้ เหล่านี้เป็นรายจ่ายทั้งนั้นนะคุณลองหลับตานึกดูถ้างานมันเท่าทุนงานมันขาดทุนงานมันเสมอตัวแล้วเงินมันจะมาจากไหน ถ้ามันไม่มีธุรกิจอื่นที่สำรองไว้หรือว่า support ไอ้ธุรกิจอะไรที่มันจะทำให้เกิดเงินได้เยอะขึ้น ได้เงินมาง่ายๆ เพราะฉะนั้นเท่าที่ทราบเนี่ย ไอ้ที่เขากินกินเลี้ยงเลี้ยงกันแล้วก็มีข่าวให้สัมภาษณ์บอกว่า เลี้ยงวันเกิดเนี่ยไม่จริงเขาเลี้ยงกันเป็นรายเดือนรายสัปดาห์
ครับ
แต่รายสัปดาห์ก็คือถ้ามีกิจกรรมมีกรณีอะไรพิเศษก็เลี้ยง เลี้ยงคนมาเลี้ยงก็ได้มีค่าน้ำมันรถกลับบ้านมีพ็อกเก็ตมันนี่ติดตัวไป แล้วแต่ยศชั้น ตามอัตภาพมีใครมีศักยภาพมีความสามารถที่จะเคลียร์กับ ทางด่วนมีเคลียร์กับมันไม่ได้ต้องไม่ใช่จะจ่ายเฉพาะแค่ ตำรวจทางหลวง
ครับ
มันมีขนส่งอีก ใช่ไหมมันมีขนส่งที่จะมาตรวจจับฟันดำอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้เขาจ่ายหมด แล้วทำงานขาดทุนแล้วมันจะอยู่ได้ไงทำงานเสมอตัวจะอยู่ได้ไง เดือนหนึ่งไม่ใช่ ขี้หมูราขี้หมาแห้งก็ต้องจ่ายเป็นล้านนะคุณ ก็ไม่ต้องดูอะไรดูอุ่นดูไอวันนั้นมากี่โรงพัก มากี่จังหวัด แล้วแต่ละคนนะ100 200จ่ายได้เหรอ ระดับนายพันระดับผู้กำกับอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดแหละมันก็เป็นมาแต่เผอิญเนี่ยถามว่าคนอื่นเขาโฉงฉางเหมือนกับ กำนันนกไหมไม่มีหรอกคนอื่นเขาก็คือเขาเป็นผู้ใหญ่นะเขารู้จักที่จะรักนวลสงวนตัวระมัดระวังพฤติกรรมนะครับแต่นี่เด็กไง เด็กจากที่ความรู้นิดหน่อยได้พ่อกำลังบารมีพ่อหนุน คอยผลักดันอยู่ทุกเรื่องอย่างเงี้ยก็เลยเหิมเกริม ยิ่งใหญ่ประกาศศักดา แล้วก็กล้าที่จะจ่ายกล้าที่คือเป็นคนใจกล้า ใจปั้มใจกล้าลูกน้องก็จ่ายทีหนึ่งเป็นไม่ใช่เรือนพันเรือนหมื่นหมื่น เท่าที่ทราบมานะ ก็ไม่งั้นคุณจะไม่เห็นเลยใครที่โดนยิงตายอวดทองเส้นเบลอเบลอบอกว่านายให้มาเนี่ย ทำธุรกิจอะไร ถึงจะได้อะไรทีครั้งหนึ่งเยอะๆขนาดนั้น ไปคุมงานตรงไหนมันได้กำไรถึงขนาดแจกทองกันเส้นหนึ่ง10 บาท5 บาทขนาดนั้น
อย่างล่าสุดเองสังคมก็ตั้งคำถามว่า กำนันนกเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในนครปฐมไหมครับ
เด็กรุ่นใหม่เพิ่งจะเริ่มต่อแตะ แต่ผู้มีอิทธิพลจริงๆระดับ ไฮคลาสระดับใช้คำว่าระดับเจ้าพ่อผู้ค้ำคลา คร่ำไปด้วย อิทธิพลคลาคล่ำไปด้วยประสบการณ์เนี่ยนะมีลูกน้องมีบริวารอย่างมั่นคงเนี่ย ยังมีอีกไม่ใช่เฉพาะแค่ กำนันนก ระดับใหญ่ๆที่ติดต่อฝ่ายการเมืองระดับชาติหรือบางทีดีไม่ดีก็เป็นนักการเมืองซะเองก็มี
ครับ
ที่ว่าบ้านใหญ่บ้านเล็กอะไรทั้งหลายเยอะแยะนะ แต่ว่าหลังจากที่บ้านใหญ่หัวหน้าบ้านใหญ่ตายไปคนนึงเนี่ยเราไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาแล้วนะ ก็เงียบๆไป เงียบๆไปเพราะลูกเขาก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวลูกชายเขา ก็ระมัดระวังตัวก็เหลือแต่ วงศาคณาญาติที่ ยังมี แล้วคนพวกนี้ก็จะมีลูกหลานเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นอะไรเงี้ย ดีไม่ดีก็เป็นอัยการเป็นนักกฎหมาย คือเขารู้รักษาตัวรอดระมัดระวังพฤติกรรมไม่ทำอะไรโฉงฉาง เรียกว่านักเลงรุ่นเก่าก็ไม่ทำอะไรจนเหิมเกริมไม่ทำร้ายน้ำใจใครแต่กำนันนกนี่มัน นักเลงรุ่นใหม่หรือใช้คำว่ากุ้ยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเพราะพฤติกรรมมันก็คล้ายๆกันแหละ เอาแต่อารมณ์เป็นใหญ่ เด็กอายุ30กว่า20กว่า30 27ไม่ใช่เหรอ จริงจะอดนมมาไม่นานไม่กี่ปีก็มา เริ่ม พอแรงผลักได้อำนาจแรงผลักของพ่อหนุนพ่อดัน ก็แสดงว่าพ่อต้องมีบารมี ถ้าอยู่ดีๆเด็กอายุ20กว่ามันได้ขึ้นมาเป็นระดับเจ้าพ่อได้หน้าใหม่ๆนี่พ่อไม่มีบารมีมันจะขึ้นมาได้ไง
ก่อนหน้านี้ในยุคของพ่อกำนันนกเนี่ยหลวงปู่เคยทราบไหมครับว่าท่านมี
ผู้ใหญ่โยชน์นะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ท่านเป็นคนยังไงบ้างครับ
เขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรมากนะเท่าที่ทราบนะฉันก็ไม่ได้รู้จักโดยส่วนตัวหรอกแต่ได้ยินชื่อมาตลอดแหละ เขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่าเขาเป็นคนคือเป็นนักเลงรุ่นเก่า นักเลงรุ่นเก่าที่กล้าได้กล้าเสียแล้วก็สร้างบารมีอิทธิพล ทำให้เกิดความเกรงใจแต่กำนันนกนี่ไม่ใช่นะ นี่ทำให้เกิดความกลัว
ครับ
ทำให้เกิดความกลัวทำให้เกิดมีกระบวนการข่มขู่คนกลัวไม่กลัวก็ดูตำรวจนะกลัวหรือเปล่า <laughs> ยิงตำรวจต่อหน้าตำรวจตำรวจทั้งหลายยังไม่กล้าเลย10 กว่าคน <laughs> แล้วทำให้เกิดความเกรงกลัว
ครับ
เขาใช้ความกลัวเป็นตัวขับเคลื่อน ธุรกิจครอบงำสังคมแต่นักเลงรุ่นเก่าๆนี่เขาใช้ความเกรงใจเป็นตัวขับเคลื่อน ผู้ใหญ่โยชน์เขาก็ใช้หลักคิดอย่างนี้แหละ เท่าที่ทราบนะ แต่ถามว่ามีอิทธิพลไหมก็มีในระดับที่สามารถผลักดันลูกชายได้ แต่ว่ามันเดินอาจจะบิดเบี้ยว ตามอารมณ์ของวัยรุ่นใจร้อนนั่นแหละ
ครับ
แต่ฉันยังไม่รู้เลยว่าเห็นเขา เป็นสมาชิกพรรคการเมืองด้วยไม่ใช่เหรอคุณเราว่าได้ข่าวไหม
ครับ
แล้วจริงๆเป็นหรือเปล่า
ตามข่าวว่าอย่างนั้น
<laughs> เห็นเจ้าของพรรคหรือว่าสมาชิกพรรคออกมา ปฏิเสธกันให้พลวันไป
อืม
ก็ธรรมชาตินะถ้าขี้ลอยน้ำมาใครก็ไม่อยากให้ใกล้เข้าบ้าน
ครับ
ใกล้หน้าบ้านก็เอาน้ำราดชิ่วๆไปแต่ตอนเป็นทองลอยมานี่อะไรมันก็หอมไปหมด
มองว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้หลายๆคนก็ตั้งคำถามกันบอกว่า เหล่าบรรดากำนันผู้ใหญ่บ้านอาจจะเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นที่อาจจะทำให้
โอ้ยมันมีมานานแล้วคุณไม่ใช่แค่เพราะแค่กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจ สจสวสสอะไรเนี่ยวันนี้ แต่สวนี่เขาประมาณว่านักเลงผู้ดีอ่ะ นักเลงใส่สูทอ่ะ แต่ไอ้เรื่องผู้มีอิทธิพลนะถามว่าตั้งแต่สมัยรัฐบาลคสช.ปราบได้ไหม มันเหมือนก็จะปราบแต่มันไม่ได้ปราบ
ครับ
เหมือนก็จะไม่มีแต่จริงๆแล้วมันมีแต่มีอยู่ใต้โต๊ะใต้
อืม
มีอยู่ตลอด ก็อย่าลืมว่า กำนันนกเนี่ยเจริญเติบโตมาในยุคของคสช.คาบต่อกับรัฐบาลลุงตู่หนึ่งนะลุงตู่สองนะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าปราบผู้มีอิทธิพลแล้วพวกนี้โตมาได้ไง อย่างนั้นไม่ใช่หรอกก็อาจจะเป็นเพราะว่า มันอาจจะหลบเลี่ยงบาลีแล้วก็มีเกราะป้องกันสร้างเครือข่ายคุ้มกันตัวเอง แล้วก็ที่เขากล้ายิงนะคิดว่า งานนี้ถ้ามันอยู่ในภาค7เนี่ยเขาหลุด แต่เผอิญตำรวจภาค7ไม่ได้ทำคดีนี้
ครับ
กองปราบทำคดีมันก็ไม่หลุด เลยเสียท่าไป
ครับหลวงปู่เองอยากจะฝากให้ทางตำรวจดูประเด็นไหนเพิ่มเติมอีกไหมครับ
โอ้ยไม่กล้าฝากตำรวจเองก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยทุกวัน <laughs> ยังโดนยิงต่อหน้าโจร โจรยังยิงหัวต่อหน้าตำรวจได้ ไม่กล้าจะฝากถ้าอยากจะฝากจริงๆเนี่ย ก็ต้องคิดถึงรัชกาลรัชกาลที่ 9 ที่ทรงตรัสว่าบ้านเมืองเนี่ยมีทั้งคนดีกับคนเลว ต้องสนับสนุนคนดีให้มาปกครองบ้านเมือง อยากจะถามหา ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเหมือนกันว่าตำรวจดีๆน้ำดีๆเนี่ย ทำไมต้องตายก่อนเลยถึงจะรู้ว่าเขาดี ส่วนใหญ่แล้วประเทศเราเนี่ยแปลกมากฮีโร่เนี่ยเกิดตอนตายทั้งนั้น ฮีโร่จะเกิดขึ้นต่อเมื่อคนตายแล้วจึงจะเป็นฮีโร่ทำไมเราต้องปล่อยให้ตายแล้วถึงจะเรียกว่าเรารู้ว่าเขาดีทำไมไม่สนับสนุนคนดีให้มีหน้ามีตาเป็นที่ยอมรับเป็นที่เชิดชู เกียรติยศต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างต้นแบบของสังคม แล้วก็เลี้ยงพวกนี้เอาไว้ให้มีคุณค่าในสายตาของสังคมว่านี่คือที่พึ่งของประชาชน ไม่ใช่ตกระกำลำบากผลักไสไล่ส่งแล้วก็ไปอยู่ตาม อะไรแค่ใช้คำว่า ตามบุญตามกรรม แต่คุณส่งเขามาใช้งานส่งเขามาทำงานคุณก็ต้องดูแลเขาด้วย เป็นที่ปรึกษาให้การอนุเคราะห์อุปถัมภ์เขาไม่ใช่ปล่อยไปต่างคนต่างไปแล้วสุดท้ายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเหมือนกับอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวคนดีโดนทิ้งโดดเดี่ยวมันก็ไม่ได้ดีอะไรนะ แม้ทำดีให้ตายสุดท้ายมันก็ ความดีมันก็ไม่ปรากฏแล้วเพราะมันโดนทิ้งโดดเดี่ยว เหมือนกับลูกแกะไปอยู่ในดงหมาป่า ต่อให้คุณซื่อตรงยังไงสีขาวจั่วยังไงสุดท้ายก็ต้องเปื้อนเลือดของหมาป่าที่มันกัดกินเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันต้องให้เครื่องไม้เครื่องมืออย่างน้อยไม่ใช่มาคนเดียว ผู้กำกับมาเอารองผู้กำกับไปเอาสารวัตรไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะทำให้งานใหญ่มันสำเร็จรุ่ร่วงได้แล้วก็ให้เวลาไปเลยว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีมึงไม่ใช่ไปอยู่จมปลักอยู่กับที่ เอาตำรวจที่ทำภารกิจเฉพาะกิจที่เราคัดสรรแล้วว่าเป็นคนดี เป็นผู้ที่เป็นที่พึ่งของประชาชนได้จริงมาเลยส่งมาเลยเนี่ยมึงไปอยู่กูให้เวลามึงปีนึง นี่ผู้กำกับนี่รองผู้กำกับนี่สารวัตรนี่รองสารวัตร ไปเลยไปเป็นกลุ่มเลย อย่างนี้มันไม่โดดเดี่ยวถูกไหมแต่นี่ส่งมาคนเดียวแล้วทำอะไรได้โจรทั้งนั้น <laughs> โจรในเครื่องแบบก็เพียบ แล้วจะไปสู้อะไรเขาได้มันก็หัวเดียวกระเทียมลีบก็ตายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
หลวงปู่มองว่าเหตุการณ์ของกำนันนกนี้ได้สร้างบทเรียนให้กับ
สร้างบทเรียนให้กับกรมตำรวจและก็สร้างบทเรียนให้กระทรวงมหาดไทยคุณเนี่ยมีผู้ใหญ่บ้านกำนันเต็มแผ่นดินเนี่ยคุณได้คัดกรองหรือยัง แน่นอนละประชาชนเลือกขึ้นมาประชาชนเลือกขึ้นมาคุณก็มีสิทธิ์จะคัดกรอง เพราะคุณเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงสายงานบังคับบัญชาตามกฎหมายคุณก็มีสิทธิ์จะคัดกรองแล้วคุณก็มีสิทธิ์จะคัดออกสั่งระงับสั่งหยุดในพฤติกรรม แล้วก็อยากจะบอกว่า อย่าไปเห็นแต่อามิสสินจ้างเล็กๆน้อยๆใช่ครับพี่ดีครับผมนิยมครับท่านแล้วก็รูปหน้าปัดจมูกแล้วสุดท้ายก็ปล่อยปละละเลยให้มันมีเยอะแยะมากมายที่มีข่าวกำนันผู้ใหญ่บ้านโดนชาวบ้านร้องเรียนขับไล่ออกจากพื้นที่ก็มี เพราะอะไรเพราะมันเกิดจากใครเกิดจากนายอำเภอผู้ว่าปลัดอำเภอปลัดจังหวัดไม่ทำงานเนี่ย ถ้าคุณตรวจตราครอบคลุมดูแลควบคุมดูแลอย่างเหมาะสมมีหรือจะให้ชาวบ้านเขาต้องมายกขบวนไล่
ครับ
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ได้ไหม ไอ้นั่นอ่ะคือเขารวมตัวกันได้แต่นครปฐมเนี่ยไม่เคยมีประวัติให้มันชั่วขนาดไหนนครปฐมก็ไม่กล้า ถามว่าเพราะอะไร ไม่กล้าหือได้ไงหือเดี๋ยวก็โดนรถชนตายมั่งหือก็เดี๋ยวก็เอาเลือดมาสาดหน้าบ้านมั่ง หือเดี๋ยวก็นักเลงมาก็ยิงโป้งโป้งมั่ง ไม่กล้าหือวัดฉันยังโดนเลย <laughs> เพราะงั้นไม่ได้หรอก ไอ้ที่เขากล้าหืออือแล้วก็ขับไล่กำนันผู้ใหญ่บ้านก็เพราะว่าชาวบ้านเขารวมตัวกันเป็นกลุ่ม
ครับ
แล้วก็ไม่มีผู้อิทธิพลหนุนหลัง เขาถือว่ามั่นใจว่าเขาทำได้แต่ไอ้ที่นี่โอ้โหมัน
ครับ
จังหวัดนครปฐมมันไม่ได้กว้าง แต่อำนาจอิทธิพลเนี่ย มันครอบคลุมไปทั่ว
ครับ
ผลประโยชน์ทางนั้นถามว่าอะไรก็เพราะมันเป็นจังหวัดที่ติดกับ กรุงเทพมหานคร แล้วก็ผลประโยชน์ ด้านขึ้นด้านลงด้านคือได้ทั้ง ขนส่งได้ทั้งยาเสพติดได้ทั้งการพนันอุ้ยสารพัดอย่าง
หลวงปู่มองยังไงบ้างครับที่รัฐบาลเตรียมที่จะมีการกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น
มีอยู่ โอ้ยเห็นกวาดมาทุกรุ่น
ครับ
<laughs> กวาดมาทุกรุ่น สุดท้ายก็คือ รุ่นใหม่หมดไปไอ้รุ่นเก่าหมดไปรุ่นใหม่ก็โผล่ขึ้น คือจะปัจจัยในการสนับสนุนให้ผู้มีอิทธิพลหรือโจรเจริญเติบโตมันมีเพียบพร้อม ในเมืองไทย หนึ่งก็คือประชาชนเห็นแก่เงินเห็นแก่อามิสสินจ้าง กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยที่นครปฐมเนี่ยที่อื่นฉันไม่รู้นะที่นครปฐมเนี่ยนะ เลือกตั้งครั้งหนึ่งเนี่ยหัวหนึ่งจ่าย 3,000 เนี่ยนะ ถามว่าทำไมถึงกล้าจ่ายเพราะหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งมันมีไม่กี่หลังคาเรือนแล้วเขาอยู่ได้ตั้งกี่ปี เขายอมที่จะจ่ายกล้าที่จะจ่ายเพราะฉะนั้นชาวบ้านอยากให้เลือกบ่อยๆ2 ปีเลือกทีเนี่ยชาวบ้านชอบเลย หรือปีเลือกปีหัวปีท้ายปีเลือกแล้วถ้าสมัครหลายคนยิ่งชอบเพราะมันจะแข่งเงินกัน แข่งกันลงขันไอ้คนนั้น500ไม่มีสิทธิ์ได้แล้วไอ้นี่1,000คุณไอ้นั่น1,000แล้วไอ้นี่ต้อง 1,500 หรือ 2,000 ขึ้นไป เขาตีกันรายหัวอย่างนี้เลย แล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะก็คือหัวคะแนนของนักการเมืองระดับชาติ ก็คือตัวจัดตั้งมวลชนของนักการเมืองระดับชาติที่จะเป็นคะแนนสนับสนุน ให้มาเลยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เอาไปเท่าไหร่กำนันเอาไปเท่าไหร่ ไปจัดมานี่คือของจริงที่เราควรจะต้องมาพูดกันนะ อย่ามาโลกสวยบอกว่าชื่อเสียงไม่มี มีทุกพรรค <laughs> มีทุกพรรคแล้วถ้าใครสนิทสนมกับผู้ใหญ่เป็นกรณีพิเศษผู้ใหญ่ไปกินข้าวบ้านใหญ่ทุกๆวันทุกๆเดือนมีกิจกรรมอะไรก็ไปมาหาสู่ยิ่งง่ายใหญ่ ยิ่งง่ายใหญ่ เดี๋ยวก็ได้ไปเมืองนอกเดี๋ยวก็ไปช้อปปิ้งอะไรก็แล้วแต่ตามเหตุตามปัจจัยมันเกิดขึ้นทางนั้นเกิดมาตลอดเวลา เราเองก็ได้แต่ดูตาปิบๆแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงบ้านเมืองมันก็เป็นอย่างเงี้ย มันแก้กันยังไงก็แก้ไม่ได้ ไม่แก้ไม่ได้หรือเขาไม่พยายามแก้ก็ไม่เข้าใจ ถ้าเขาแก้จริงๆฉันเชื่อว่าแก้ได้เหมือนอย่างกรณีที่บอกว่าส่งคนดีมาทำงานเนี่ยอย่าให้มาแบบโดดเดี่ยว ให้มาเป็นกลุ่มเลย ปลัดอำเภอ ในอำเภอเห็นว่า ท้องที่นี้อำเภอนี้มันแรงๆก็อย่ามาแต่อำเภอ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือไม่ก็ผู้ว่าเอ้านี่เอาเพื่อนไปช่วยอีกคนสองคนไปเป็นปลัดอำเภอไปเป็นเสมียนอำเภออะไรก็ว่าไป มันจะได้ปราบให้ได้สมบูรณ์แบบให้เวลา ถ้าทำดีทำได้อ้าวขยับในที่ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ไอ้นี่สั่งงานแล้วก็ปล่อย เพราะคิดว่า ทุกคนมีศักยภาพ คนเดียวไม้ซีกยังไงมันก็สู้ไม้ซุงไม่ได้ ไผ่ต้นเดียวมันยังไปจะไปงัดไม้ซุงให้มันหลุดมันลอยมันล้มมันคงจะยาก ดังนั้นถ้าอยากจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ อย่าทอดทิ้งคนดี อย่าปล่อยให้คนดีต้องโดดเดี่ยวอย่าทำงานอย่างเดียวดายโดยไม่มีผู้ช่วยไม่มีใครที่จะไว้วางใจได้ ก็เหมือนกับคนต่างถิ่นมาอยู่แล้วก็ มาแก้ปัญหาให้กับต่างถิ่นแล้วก็แถมต้องไป งัดข้อกับผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นแล้วมาคนเดียวมันจะรอดเหรอ ไม่ต้องเป็นตำรวจหรอก เป็นอะไรก็ได้ถ้าคุณเอาเป็นแค่เอาเป็นเสมียนบริษัทอยู่ดีๆส้มหล่นได้เป็นผู้จัดการสาขา โยนคุณมาโยกคุณมาทำงานแก้ปัญหาของ บริษัทในท้องถิ่นถ้าคุณมาคนเดียวแล้วคุณจะรอดเหรอ เขาอยู่กันเป็นร้อยมาตั้งเนิ่นนานธุรกิจธุรกรรมอะไรเขาทำกันมายาวนานอยู่ดีๆเดี๋ยวก็ตาย ไม่ตายก็ต้องลานออกหรือไม่ก็หนี เพราะงั้นการบริหารจัดการคนดีแล้วก็รักษาคนดีเอาไว้ให้ใช้งานที่ถูกที่ควรอย่าปล่อยให้เขาโดดเดี่ยว ให้เขามีเครื่องไม้เครื่องมือมีผู้ช่วยมีเพื่อนร่วมคิดร่วมสู้มาร่วมกันทำงานแล้วก็กำหนดราคากำหนดเวลา กำหนดภารกิจให้ชัดเจนแล้วก็กำหนดไปเลยว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วมีที่ไปที่ใหญ่กว่า ให้เขาได้มีกำลังใจที่จะทำ ไม่ใช่พอทำเสร็จแล้วมึงก็อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วกูจะทำทำไม <laughs> ถ้าเป็นคนที่คิดเป็นก็จะบอกโอ้กูจะมาสู้ทำไมเขาไม่มีดูดำดูดีอะไรกูเลยเขาทอดทิ้งกูให้ทำงานดูดิหัวเดียวกระเทียมลีบ แล้วจะอยู่ยังไงก็ตายดิแต่ตายแล้วก็มาเป็นคนดีโอ้ย ฉันถึงได้บอกว่าประเทศไทยเนี่ยฮีโร่มันจะต้องตายเสมอแหละ คนดีจะต้องมีชีวิตอยู่ไม่ได้หรือไม่ก็ลมหายใจสุดท้ายถึงจะรู้ว่าเขาดี งั้นเลิกสักทีเถอะไอ้วิธีแบบนี้ หาวิธีว่าให้เขามีลมหายใจทุกนาทีอย่างเป็นคนดีแล้วก็ยกย่องส่งเสริมสนับสนุนให้เขาได้ทำหน้าที่อย่างดียิ่งให้สมบูรณ์แบบนั่นแหละเรียกว่าสนับสนุนคนดี เจริญธรรม